สวัสดีพ่อแม่พี่น้องของแจ๋มดนะคะ เดี๋ยวแจ๋มดจะ มาถ่าย ต้นมะขาม สองต้นนี้นะคะ ว่าความเป็นมาเขาเป็น มายังไง เพราะว่าแจ๋มดเห็นมาตั้งแต่ แจ๋มดเด็กๆแล้วนะคะ ถ้านับกับรวมกับอายุต้นมะขามต้นนี้แล้ว อืม มันน่าจะมากกว่าแจ๋มดอยู่แล้ว น่าจะร้อยกว่าปีอัพนะคะ เขาจะมีสองต้น อ่า คนแถวนี้เขาบอกว่า ต้น ต้นนู้นอายุมากกว่า กว่าต้นที่เห็นนี้ เดี๋ยวแจ๋มดจะบอกว่าต้นไหนที่มีอายุมากกว่านะคะ เป็นต้นมะขามยักษ์ใหญ่มากๆเลยค่ะ อ่า อยู่แถวบริเวณ อ่า อ่า ใกล้เคียงกับตลาดกองต้านี้แหละค่ะ เป็นต้นมะขามยักษ์ เป็นร่มเงาใหญ่ที่สำหรับ อ่า ใช้สำหรับเป็นสถานที่เอารถมาจอดอะไรได้ แต่ เป็นต้นมะขามที่ใหญ่และเก่าแก่ที่สุด เดี๋ยวแจ๋มดจะถ่ายให้ดูนะคะ นี่ค่ะ นี่คือต้นมะขาม ต้นยักษ์ใหญ่เลยนะคะ ยักษ์ใหญ่มากๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ ดูเขาแผ่กิ่งก้าน สาขานะคะ ใหญ่มากมาย มหึมาเลยนะคะ ตั้งแต่ที่แจ๋มดเห็นมาตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะ เป็นต้นที่ใหญ่มากเลยนะคะ ออกผลดกทุกปีนะคะ นี่คือต้นมะขามยักษ์ใหญ่เลยนะคะ นี่ต้นแรกที่เห็นนะคะ อ่า เดี๋ยวจะมีอีกต้นนึงอยู่ข้างใน เดี๋ยวแจ๋มดไปถ่ายให้ดู เขาบอกว่าต้นนี้นี่ยังอายุน้อยอยู่ต้นข้างในนะคะ ต้นนี้จะอยู่ด้านนอกนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูความใหญ่ของเขาเลยนะคะ นี่นะคะ นี่คือลำต้นของเขานะคะ ดูนะคะ อ่า ลำต้นนี้ก็น่าจะประมาณสามคนนะคะ โอบ โอบรอบนะคะ นี่คือต้นแรก อ่า ที่แจ๋มดเข้ามาถ่ายนะคะ ดูค่ะ ร้อยกว่าปีนะคะ ต้นมะขามยักษ์ใหญ่ที่ อ่า ในซอยของ บริเวณใกล้ๆรอบๆของตลาดกองต้านี้นะคะ ด้านหลังนี่แหละค่ะ เขาจะมีต้นมะขามยักษ์ใหญ่อยู่ที่นี่นะคะ แล้วเป็นสถานที่ เป็นคิวรถนะคะ เห็นศาลาน้อยๆไหมคะ นี่คือคิวรถนะคะ ที่ตอนนี้เขาต่างจังหวัดจะเป็นคิวรถของต่างจังหวัด ก็คือเป็นคิวรถของแจ้ซ้อน เมืองปานนะคะ ที่จะไปน้ำตกแจ้ซ้อน จะมีคิวรถอยู่ที่นี่นะคะ แต่ตอนนี้คิวรถไม่ได้จอดนะคะ เพราะว่า นี่ค่ะ เฉอะแฉะไปหมด น้ำท่วมนะคะ ช่วงนี้รถก็ไม่สามารถจะเอาเข้ามาได้นะคะ นี่ค่ะ ดูความเฉอะแฉะนะคะ ก็จอดยังไม่ได้ค่ะ นี่นะคะ สามคนโอบนะคะ ต้นมะขามใหญ่มากๆเลยนะคะ ร้อยกว่าปีนะคะ ดูค่ะ นี่คือต้นที่หนึ่งนะคะ แผ่กิ่งก้านสาขาใหญ่โตมากๆเลยค่ะ ดูนะคะ ดูลำต้นนะคะ ใหญ่สามคนโอบนะคะ ตรงนี้นะคะ ยืนรอบๆอ่ะ ไม่สามก็สี่นี่แหละค่ะ จะมดกะเอาพอประมาณนี้นะคะ นี่คือต้นที่หนึ่งนะคะ แล้วก็จะมีอีกต้นหนึ่งนะคะ นี่คือต้นแรกนะคะ ที่ติดถนนนะคะ แล้วก็ป้าที่บ้านเขาอยู่บริเวณนี้เขาบอกว่ามีอีกต้นนึงอายุมากกว่าต้นนี้ที่เขาอยู่มาเป็นเด็กๆเขาบอกว่าต้นข้างในนู่นจะใหญ่กว่าอายุมากกว่านะคะ ความใหญ่เท่ากันนั่นแหละค่ะ แต่ว่าอายุมากกว่าเขาบอก เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ต้องเดินลัดป่าหญ้าเข้าไปอีกหน่อย เขาก็จะห่างกันอยู่ประมาณ อ่า ห้าวานะคะ เดี๋ยวเข้าไปเลยค่ะ แต่ว่ามันจะรกหน่อย เดี๋ยวจะมดเข้าไปถ่ายดูใกล้ๆเลยนะคะ ใกล้เข้ามาแล้วค่ะ นี่ค่ะ นี่คือต้นที่สองนะคะ เขาบอกว่าเป็นต้นเก่าแก่ เป็นต้นอายุมากกว่าต้นแรกนะคะ มีนี่อีก เขาเรียกว่าต้นมะขามสองพี่น้องนะคะ คู่กันอยู่ที่นี่เลยนะคะ อายุมากมากกว่าร้อยกว่าปีนะคะ ปาเข้าไปนี่ก็เท่าไหร่แล้วนะคะ ดูค่ะ นี่คือต้นมะขามยักษ์เก่าแก่เลยนะคะ เป็นร่มเงาให้กับ บริเวณที่นี่เลยนะคะ นี่ค่ะ เขาบอกว่าต้นนี้แหละเป็นต้นพี่เขาบอก อายุมากกว่านะคะ ถ้าจะมดคร่าวๆกะประมาณเนาะ สมมุติว่าต้นข้างนอกอายุร้อยห้าสิบปี ต้นนี้ถ้าเป็นต้นพี่ก็น่าจะร้อยแปดสิบปี กะพอประมาณนะคะ นู่นค่ะ ต้นนั้นที่ ต้นแรกที่เข้าไปถ่ายนะคะ ติดกับ ศาลานั่นนะคะ นั่นคือต้นแรก คือจริงๆแล้วเป็นต้นต้นที่ ต้นน้องของตรงนั้นนะคะนั่นคือต้นน้องนี่คือต้นพี่ค่ะ นี่ต้นน้องนะคะ อยู่ติดศาลา คิวรถที่นี่นะคะ วันนี้ไร้ผู้โดยสารไร้ผู้คนมานะคะ เพราะว่าน้ำท่วมไม่มีที่จอดศาลาตรงนี้ว่างนะคะ ค่ะ นู่นก็เป็นต้นพี่นะคะ นั่นแหละคือความ ใหญ่โตของต้นมะขามเก่าแก่ โบราณมาเลยนะคะ อายุมากกว่าร้อยกว่าปีนะคะ เอาละค่ะ แจมดก็จะขอจบคลิปไว้ ตรงที่ ศาลา พัก ใต้ต้นมะขามใหญ่ยักษ์ที่นี่นะคะ ก็ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ของแจ๋มดนะคะ แจ๋มดก็ขอ ขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอมาดูต้นมะขามยักษ์ใหญ่ที่นี่ของแจ๋มดที่ถ่ายให้ดูนะคะ อายุมากกว่า มากกว่าร้อยกว่าปีขึ้นไปแล้วนะคะ นี่ค่ะ ต้นใหญ่มากๆเลยนะคะพี่น้อง นี่ค่ะแจ๋มดจับให้ดูเลยนะคะ ใหญ่มากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ก็ขอ ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ ก็ขอขอ กล่าวคำว่าสวัสดีนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย